สวัสดีครับท่านผู้ชม ฟุตบอลอัปเดตอัปเดตฟุตบอล by จารย์ต๋องนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดต ฟุตบอล U19 ชิงแชมป์อาเซียนกันนะครับ ก่อนแข่ง นัดสุดท้าย ไทยกับเวียดนามนะครับ มาดูสรุปตารางคะแนนกันนิดนึงก่อนแข่งนะครับ ก็คือ เวียดนามนะครับ แข่ง 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้นะครับ มี 10 แต้ม ไทยก็เหมือนกันนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้มี 10 แต้มเท่ากัน แต่ว่า เวียดนามมีลูกได้เสียที่ดีกว่านะครับ ก็ ทำให้ เป็นจ่าฝูงนะครับ เพราะว่า พวกเขาบวกอยู่ 9 นะครับ เราบวกอยู่ 6 นะครับ ตามมาด้วยอันดับที่ 3 คืออินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียก็คือแข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 2 มี 8 แต้มนะครับ ลูกได้เสียก็ บวกอยู่ 11 นะครับ คราวนี้เรามาดูเงื่อนไขการเข้ารอบกันนิดนึงนะครับ ก่อนแข่งนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันก็คือ เรามีอยู่ 10 แต้มนะครับ เงื่อนไขก็คือเราจะต้องชนะ ถ้าเราชนะเนี่ย เราจะผ่านเข้ารอบโดยฐานะ ที่เป็นแชมป์ของกลุ่ม A โดยไม่ต้องไปสนใจผลการแข่งขัน คู่ระหว่างอินโดและก็เมียนมานะครับ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือไทย เสมอ สมมติว่าเสมอ 0-0 แล้วอินโดนีเซียเสมอหรือว่าแพ้เมียนมาไทยก็จะเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับ แต่ถ้าเราเสมอ 0-0 แล้วอินโดชนะเมียนมาเนี่ย ไทยก็จะตกรอบทันทีนะครับ เพราะจะจบอันดับที่ 3 นะครับ ถ้าเราเสมอแบบมีสกอร์นะครับ ก็คือ 1-1 2-2 3-3 4-4 5-5 เนี่ย 1-1 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องไปวัดกันแบบกฎมินิลีกนะครับ ซึ่ง ทีมไทยจะ ผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม โดยมีเวียดนามเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ เพราะว่าเขามีประตูได้เสียที่ดีกว่า โดยไม่ต้องสนใจอินโดนีเซียกับเมียนมานะครับ ว่าเขาจะชนะกันเท่าไหร่ และการเงื่อนไข ที่ สุดท้ายก็คือไทยแพ้ก็คือตกรอบทันทีครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตามเงื่อนไขนี้นะครับ ก็ เป็นอันว่าเรามาสรุปกันนะครับสำหรับ รูปเกม นัดสุดท้ายเราเจอกับ เวียดนามนะครับ ผลปรากฏว่า เราเสมอเวียดนามไป1-1นะครับ เราได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะผิดพลาดของเขานะครับ ประตูขึ้นมาปัดบอลแล้ว เฉียวไม่โดนนะครับ ก็เลยมาเข้าหัวของ หมายเลข19นะครับก็มงเป็นประตูไปนะครับ ทำให้เราขึ้นนำก่อนนะครับ หลังจากนั้นเวียดนามก็มาตีเสมอได้นะครับแป๊บเดียวนะครับ หมายเลข19เกิกพลอาบลำนะครับมงเข้าไป จบเกมก็หลังจากตีเสมอกัน 1-1 แล้วก็ เล่นเหมือนไม่อยากเล่นนะ <laughs> เพราะว่าผ่านเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ก็ คงจะสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนอินโดนีเซียแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ทำงานได้เพราะว่าเราก็ ต้องการผลนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเจอในนัดชิงแล้วกันกับ เวียดนามเนาะ โอเคครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ทีมชาติไทยU19 ด้วยที่ผ่าน เข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศนะครับในวันที่13กรกฎาคมนะครับ และถ้าโชคดีเราก็อาจจะ เข้าชิงในวันที่15กรกฎาคมนะครับ ครับผม และนี่ก็คือ คลิปอัปเดตสำหรับU19 ในรอบแรกนะครับจบลงแล้วนะครับ5นัดนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ